สบายดีสบายดีทานผู้สมสบายดีทานผู้สมที่เข้าลงหักถูกมองถุกบอลเดอ้อสบายดีพอยาเมียยาสบายดีป่าลุงถู้อยู่ไกลเลยอยูย่ไกลมันสุขสุคนมันนี่สาลาวกบสีผ้าพี่น้องไปกินแกงมไมีส้มพี่น้องเอ้มันนี่แลวก็สินีตั้งมาหุงน้ำอยู่ทางภูมิใจุปปันเลยไปเบิ่งไปส้มนล้กันเลยพี่น้องสาลาวกำลังสีไปแล้วก็กำลังเตรียมของมกหุงเลยกะมากเล่น ล้ำกะซิมีน้ำประเดกน้ำพี่น้องปไปเบิง่งไปส้มน้ำกันตอนนี้โซลากำลังสีไปผูพ,พี่น้องลงไปทานคุม้มไตผู้ละพูดมองทีขาเจ้าที่เทือนผู้ไรตอนี่โซลาก็มีบางหุงน้ำพี่น้องก็มีน้ำประเดกแต่ว่นาน้องไม่อยู่เพื่อนผู้ลรเพื่อนขาเจ้าผูล้ลรโซลาก็สีไปแกงอยู่ผู้หรไปโชว์สีมือพี่น้องไปเป็นน้ำกันเลยตอนนี้เขาเข้าใจกำลังหิวขู่หิวของหรือเซฟใหญ่ ไปทำกลุ่มไต้พี่น้องไปน้ำไปเบิง่งไปสมน้ำกานไปกินแกงนอไม้สุ้มกับตำามะหุงมานี่บ่มีอาหารอย่งางไรยดอกพี่น้องมันนอกมันนากินไปแบบสี่เละถ้ามันสั่นกน็ขอโทษขออาภายัยนันนลายเดวกพี่น้องเด้อ ืัอนี้ท้องฟ้าก็มืดมืดคึมคึมอยู่พี่น้องผูเซืงเขาสิตะแกงอยู่เพื่อนเราเลยผู้ข้าเจ้ากำลังข้าเจ้ากำลังเห็ดเฮื่อนอยู่พี่น้องกินลายคนมันยังแซ่บเดี๋ยวตอนนี้สลาวกับมาฮอดเลยพี่น้องสลาสิมาแกงมอไม้ก็ตั้มมะฮงอยู่นี่เลยคือสั่งกินพี่น้องที่รวมกันลายคนมันแซ่บนี่ไปเบิกไปส้มรับการเผื่อเห็ดเพื่อนใหม่พี่น้อง ในซาลาวกับมาหอดเฮือนเฮือนข้าเจ้าเห็ดเฮือนใหม่พี่น้องซาลาสิมาโซซีมือแกงนมไม้เมื่อกี้นมไม้ทงเด้อพี่น้องบะนนหมี่นมไม้ใหม่นมไม้เดือนเก้าเดือนสิบอะไรข้าเจ้าเห็ดใส่ทงไว้พี่น้องมื่อกี้สีแกงปลาตัวหนึ่งเข่ากแกงเรียงกรรมก,กรชุดซีมือก่อนพี่น้องมื่อกี้เบิ่งหนึ่งเข่าวสวยเข่าเข่าเจ้าจนเต็มมันหวัวถากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อว่าสีแซ่บบอ สลัดบริกเกี็ตเครื่องสระดสิเป็นหูกแกงนี่คนหยองยานาง <c oughs> คนหยองยานางเดอ้อนี่เดอ้ออย่าเอานิ้วมือใส่น้ำเด้อให้มันเลือดต,ตั้งแต่อันให้มันลงแต่น้ำแล้วอย่าเอานิ้วใส่นี่น <c oughs> นกระปลาแห้งพี่นอ้อง <c oughs> ปลาแห้งเชียนก <c oughs> ินกับแกงมาไหมมาอนี่บุจัก <c oughs> <c oughs> อันนี้นะคือซิแมน ปาต้มหมักเล่นเก็บขึ้นมาแต่ชวนเซ่เลยพี่น้องเด้ออันนี้ใหม่ๆสดชด,ชดปอดสารแท้ๆได้น,นี่นะ่ะปอดสารผิดปอดสารผิดบางรองบาง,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 งนาวันนี้คบมีครบบางรองบางนาวอันนี้ก็พักบงพี่น้องบงหมักน้ำเต้าทางนี้ก็คนตำข่าเบือพี่น้องอันนี้ผู้สวยเ <c oughs> ด้อนี่นะผู้สวยเสลาเสลาจะเป็นคนแกงเสลาเป็นคนตำข่าเบือ อันนี้เค่องเคียงพักมักอื้อ,อยอดทำมักอื้อพี่น้องเปิ้เป็นตาแซ่บดีๆดีนะเมื่อนี้ค่ะถากินน่วกันเด้อพี่น้องเด้อในตอนนี้ก็แกงเรียบร้อยแล้วพี่น้องรอแต่ปรุงอย่างเดียวรอแต่ปรุงออกไปกินตอนแกงสลาก็ไ่ได้ถ่ายให้เบิ่งพี่น้องบ่มีผู้จับกล้องให้ักขยงลงกไปเรียบร้อยขะแยงแห้งน,น้องไม่ทงพี่น้องแซ่บคือกันสีโป้งแล้วบัดนี้จังหน่อยออกไปกินน่วกันเด้อ สาลาวตาั้มมะหงเรียบร้อยเลยนี่หน้าตาตาั้มมะหงพี่น้องซีมือสาลาวไปออกไปกินกันเลยเออกไปพังขัตอบนอกคนเลยพี่น้องเจาะเสบบแซสบเอาออกอิ่มไปเลยสองคนเลยพี่น้องออกเลยเปลี่ยนคิ้วกันโต๊ะมันแคบออกไปเลยสองเลยพ่อาาอิ่มเลยเพื่อนวะ เหลื om, ้อเตะเหลืออเตื้อเลี้ยงเลยยังไปกินยังยืนถ่ายกล้องอยู่ถ่ายคลิปอยู่ถ่ายคลิปไม่ไหมฮะเออแซ่บแซ่บก็บอกในแม่ว่าแซ่บก็เถอะโหหารเมืองลาวมาพี่น้องกินนกันเด้อแซ่บผักอิริซั่ปลาแซ่ได้ค่ะกินยากได้สิ บ่ได้ง่ายไม่ได้แน่เพื่อสีขาวก้อนไม่ได้ก็ได้อันนี้หลังกินเด้อพี่น้องแซ่บคักเกี้ยงเม็ดเลยก่อนกินกำลังกินมีแต่เมนูปลาพี่น้องเอ้ยมีแต่ของหายากเด้อบันนอกบันนาก็ได้กินแซ่บปลาลูกซ้อนเราวันนี้กินแซ่บปลา่แซ่บแห้งผูกกินเจมก๋วทีกับปิ้งปลาน้ำ มาฮอเนี้ก็สิจบคลิปไว้สำนีเลยพี่น้องมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เน่เดอ้อสิ่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบดิพารคลิปใหม่ๆจากสองของเฮาพี่น้องสบายดี